ดึงขึ้น ดึงขึ้น
เออ มันสายมันยาว
อย่าเล่นกับมัน อย่าเล่นกับมัน
โอเคไง บ่เล่นจังได๋ อู้ เฮ้ย เตรียมเด้อ ปลาใหญ่
ตักไปจังซี่บ่
เออ ส่วนลงเลิกๆ แล้วก็ส่วนขึ้น ให้มันลงเลิกๆ ก่อน ส่วนลงเลิกๆ เด้อ เห็นโตมันแล้วส่วนลงเลิกๆ แล้วก็งัดขึ้นเลย ปลาใหญ่ สายหั่น จับดีๆ อันนั้นฮะ ตั้งตองฮะ เตรียมส่วน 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 เออ ส่วนเลย เออ อู้ ฮะ ได้พนักงานตักปลาเลย <laughs> เอาปลดมาเลย <laughs> ได้ประโยชน์ย้อนเว้ย <laughs> เอามาใส่ เอามาตักปลาซอย
โอ้ย มันหลุดพี่
ใส่
นี่ สายมัน
เออ มันหลุด โอ้โห มื้อนี้ได้พนักงานตักปลามาก็เลยบ่หลุด เออ ของแท้ ของแท้ ปลาปาก ปลาปากใหญ่ ฮะ <laughs> กู้มันเลยแหละ กะยามัน ไปหาใส่อยู่ลุ่มหาปลาแข่พุ่นละ เอ้า พนักงาน <laughs> ตักปลาแล้วก็พนักงานถ่ายภาพให้พร้อม เออ เอาไป <laughs> ได้ประโยชน์ด้วยมื้อนี้ คู่มื้อมาผู้เดียว คู่มื้อมาผู้เดียว ถืกปลาจังซี่บ่ได้ เพราะว่ามันผู้เดียวมันตักบ่ได้ มันต้องวางโทรศัพท์ไว้ มันต้องมีผู้ตักให้ผู้หนึ่งจับสายเบ็ด ปลาหยังล่ะนี่ ฮะ ปลาแข่น้อย เฮ้ย โอ้ย บ่มีทางตองเลยจะได้ ว่านี่ก็หลุดดินี่ ปลาปาก เอ้ย อย่ามันหลุด ปลาปากกระถืกอยู่เว้ย ไข่อยู่มัน ปลาปาก ปากมันเหนียวบ่ค่อยหลุด ถ้าเบ็ดบ่ลาบ่มีปัญหาปลาปาก เออ ถืกปลาปากเนาะ อยู่ในฝั่ง บ่เทิงผืนบ่แถวนี้ เหยื่อคือยังคือเก่า ซ้ำขี้โตนลงอีกเด้นี่ คือยังเปียกโตงอยู่ ฮะ มื้อนี้ได้ยามรอบเช้า วานนี้บ่ได้ยามรอบเช้า เบ็ดขาดไปลังหนึ่ง นี่มันเป็นจั่งใด เบ็ดบ่หลายลังพอดีเด้นี่ ใส่สั้นๆ หนึ่ง สายยาวโพดบ่จัก สายยาวโพดเลย เป็นได เกาะอิหยังขึ้นมานี่ ฮะ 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 เดี๋ยว เดี๋ยว อุ้ย ปลาใหญ่ ปลาใหญ่ เดี๋ยว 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 เฮ้ย สายสั้นเลย เดี๋ยว เหยียบอันนี้ไว้ เฮ้ย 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 จะได้หรือเปล่า โอ้ย สายคือสั้นนิดเลย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย บ่ขึ้นเลย จะได้ โอ้ย เอ้ย ไปตัก ไปทาตัก เดี๋ยวนะ
ดึงขึ้น ดึงขึ้น
เออ มันสายมันยาว
อย่าเล่นกับมัน อย่าเล่นกับมัน
แค่ใหญ่ บ่เล่นจังได๋ อู้ แค่ใหญ่ เดี๋ยว
มานี่ มานี่
ตัก ตัก เร็ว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  เล่นบ่ได้ เบ็ดน้อย อย่ามันไปก่อน ตักส่วนออกเด้อ พุ่นถ่ายไปพุ่นติ ถ่ายออกไปโทรศัพท์ โอ้ย เอามาโทรศัพท์มาพี่ เอาโทรศัพท์มา โอ้ย เร็วเร็วเร็ว เร็ว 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 ไปเลย ไปเลย เตรียม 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 ส่วนขึ้นไปทางนั้น ส่วน โอ้ย ตักจะได้หรอก โอ้ย โอ้ย เอาพนักงานมาก โอ้ย ปลาแข่ใหญ่วะพี่ บ่จักอยาก <laughs> เอาปลา บ่จักอยากถ่าย โอ้ย เอามาพี่ เดี๋ยว เดี๋ยว อันนี้ก็พอ อันนี้ เอามาพี่ก่อน วางลง วางลง เอาถ่ายนะ เอาพี่ พี่ โอ้ย อันนี้ไปยับมาอยู่ เร็วๆ ทีละ พี่ ปลาก่อน เบิ่งอันนั้นเลย เฮ้ย โอ้ย เบ็ด อันเบ็ดของแท้อยู่ เบ็ดน่ะ เบ็ดของแท้อยู่ โอ้ จนบิด
จนมันสิหลุด
โอ้ มาเบิ่งดูเลย
จนมันสิหลุด
บ่ ท้ายหมากเบ็ดน่ะจนบิดไปทางข้างเลย
อันแรกคันมันอันนี้มันก็หลุด
เบิ่งดู บิดเลยเอวเลย เฮ้ย
เอาเป็นไง
ของแท้ ของแท้ โอ้โห สุดยอด สุดยอด <laughs> อะ สะพอมันถกตึงๆ ที่แหละ คิดว่ามันแท้ๆ มันอันนี้ เมื่อวานนี้มันขาดไปหลังหนึ่ง หลังหนึ่งขาด มันหย่ำมูลเบิด ก็สิโตใหญ่แบบนี้ละ เออ
เอาออกไปเนาะ
นี่ นี่ เออ นี่ นี่หลัง ตัวบ่ใหญ่ดอกตัวนี้ คิดว่า ของหันตัวใหญ่เด้ สายมันสั้นลงเลย ใส่ในแกงนี่ ปลาแข่ซุมนี้บ่ใหญ่ บ่เป็นหยัง ซุมรุ่นนี้ ซุมรุ่นนี้กลืน ฮะ สิเบิดเลย เบ็ดบ่ได้หลายพอดี จังว่าเตรียมถังเบ็ดมา สิใส่ไปทางพุ้นอีก เออ เมือก่อน บรรยากาศยามมื้อเช้า มื้อนี้พัดพอได้อยู่ มื้อนี้อากาศดี อากาศอุ่นๆ ปลาจะกินเบ็ดดี อากาศเย็นๆ ปลาก็บ่ค่อยกิน มื้อนี้อากาศอุ่นขึ้น ปลาก็เลยกินเบ็ด ปลาแข่ แข่หิน ยามนี้น้ำใส ปลาแข่จะโตดำ
8 ขีด โล 8 ขีด
ใช่
นี่เด้ โล 8 ขีด
โล 8 ขีด ถืกเบ็ด เอาตัวนี้เด้อบาดนี้ ติดปลาตัวนี้เด้อ
โอ้ บ่แม่น บ่ เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้ย ไปเอาไม้กดลงเนาะ มันได้ 2 โลพู้นแหละแน่แม่ เอานี่ เอิ้ง
โล 8 หั่นละ
โล 8 บ่ โอ้ มานปานนี้ เอาตัวนี้ดูบาดนี้ ฟังลง สั่งปลาผัดเอาไม้กดหลังซิ่งลงน้ำบ่ <laughs> ผู้ซื้อรูปได้แบบนี้
นะ
โลขีด โลขีดตัวนี้ เอาตีไปโลหนึ่ง โอ้ 2 โล 8
นี่ราคาไปเงินงาน
เออ